นี่คือความรักที่หลายคนมองว่าน่ารังเกียจ คู่รักคู่นี้ใช้ชีวิตคู่เพื่อพิสูจน์แนวคิดที่ขัดแย้งศีลธรรมทั้งหมด นี่คือ SimoneDeBeauvoir และ JeanPaulSartre พวกเขาเชื่อว่าอิสรภาพสำคัญกว่าการครอบครองได้ครอบครอง ดวงใจของเธอ ฉันคงเป็นดั่งหมามีเจ้าของพวกเขาจึงทำสัญญาที่เปิดกว้างที่ปฏิเสธการแต่งงาน และประกาศว่าแต่ละคนสามารถไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นได้โดยเสรี
Oh my God!
โดยมีเงื่อนไขเดียวต้องเล่าทุกอย่างที่ทำมาให้กันฟัง นี่ไม่ใช่แค่ปรัชญา แต่คือการทดลองที่เหยียบย่ำความรู้สึกของคนรอบข้าง แม้จะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความหึงหวง และการใช้ความสัมพันธ์เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัว แต่แนวคิดสุดโต่งนี้ก็เป็นพลังให้โบวัวเขียนคัมภีร์สตรีนิยมที่ยิ่งใหญ่ สุดท้ายพวกเขาอยู่ด้วยกัน ห้าสิบ ปี พิสูจน์ว่าความผูกพันทางปัญญาที่แท้จริง แข็งแกร่งกว่าศีลธรรม พวกเขาเลือกที่จะกลับมาหาคนเดิม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วคุณล่ะ ความรักที่ทำลายศีลธรรม เพื่ออิสรภาพสูงสุด คุณมองว่ามันน่ารังเกียจจริงหรือ คอมเมนต์มาตัดสิน